ค่ะอันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเส้นลายมือนะคะลายมือตัวนี้จะเป็นเส้นของลายมือขาด สามแบบนะคะอันนี้ขาดแบบ เข้ามาข้างในแล้วก็มีเส้นที่เส้นตัวนี้อาจจะแทนเส้นวาสนาก็ได้นะแต่เราก็จะมาดูที่ปลายของเส้นนะอย่างตัวนี้ที่เขาวาดเนี้ยก็จะเป็นเส้นที่เข้าไปชี้เข้าไปเนินพฤหัสนะคะ แต่เส้นตัวนี้จะเป็นเส้นชีวิตขาดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเส้นตัวนี้ มันจะเป็นขาดตัวนี้เส้นชีวิตเข้าด้านในแล้วก็มีเส้นเข้ามารองรับอยู่ด้านนอก แต่เส้นตัวนี้เส้นชีวิตขาดแต่ว่า จะมีเส้น ขาดชี้ออกไปด้านนอกเหมือนกับขาดออกไปข้างนอก แล้วก็มีเส้นอุปถัมภ์ขึ้นมาเข้ามาตัวนี้เนาะเขาเรียกว่าเส้นแทนเส้นอุปถัมภ์จะต่างกันตรงนี้ คือว่า แล้วก็จะมีเส้นขาดอีกเส้นหนึ่งก็คือว่า เส้นตัวนี้ขาด เส้นชีวิตนี้ขาดสั้น แล้วก็จะมีเส้นวาสนานะคะตัวนี้ปลายจะวิ่งขึ้นมาเนินเสา ต่างกับตัวนี้เนินวิ่งชี้ขึ้นมาเนินพฤหัสมาค้ำไว้ แล้วก็ จริงๆแล้วมันก็จะมีขาดอีกตัวหนึ่งที่ไม่มีเส้นค้ำเลยแต่ว่าไม่ได้วาดขึ้นมาแต่ตัวนี้ก็แทนขึ้นมามีเส้นขาดสองอย่าง เส้นวาสนาวิ่งขึ้นมาอยู่ใต้เส้นสมอง เส้นชีวิตอีกตัวหนึ่งเส้นวาสนาอีกตัวหนึ่งขาดแต่ว่าทะลุเส้นสมองขึ้นมาเส้นวาสนาอันนี้ก็จะอธิบายให้ฟังนะคะว่าภาพรวมของการโยกย้ายเขาเรียกว่าเส้นลายมือขาดแบบนี้มันจะแทนเรื่องของถ้าเป็นอารมณ์ก็แทนเหมือนเดิมว่าอารมณ์ร้อนเป็นคนที่อารมณ์ร้อนหุนหันพลันแล่นคิดไม่รอบคอบหรือว่าตัวเจ้าชะตาเองเป็นคนคิดรอบคอบก็ตามแต่ว่ามันจะถูกกำหนดให้ใช้คำมีคำว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรือว่าบางคนที่จะไปทำงานไกลต่างประเทศอย่างเช่นบางคนไปทำงานต่างประเทศเขาก็จะไปด้วยความที่แบบว่า มีได้วางแผนได้ไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองแต่บางคนไปต่างประเทศไปเพราะเหตุการณ์มันบีบคั้น บางคนไปแล้วบีบคั้นแล้วไปได้ดีก็มีแต่บางคนบีบคั้นไปแล้วยังไม่ดีอีกเอาแทบจะกลับมาเป็นหนี้เป็นสินมันเป็นเพราะอะไรก็มาดูตรงนี้เลยนะคะอันนี้เมื่อมันเป็นการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เรามาดูเส้นนี้ก่อนเลยนะคะว่าเส้นวาสนาตัวเส้นชีวิตตัวนี้จะสั้นมันบอกถึงความเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายที่ถูกลิขิตกรรมที่มันกำหนดไว้ทำให้บุคคลนั้นที่มีเส้นชีวิตสั้น เกิดความชีวิตผันผวนหรือเกิดความใจร้อนหุนหันพลันแล่น ทำอะไรค่อนข้างตามใจตัวเอง ตัวนี้พอเรามาดูเส้นที่มันขาดมันจะไม่มีเส้นต่อนะคือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแน่นอนไม่สามารถที่จะอยู่แบบเดิมๆทำงานที่ไหน ก็จะต้องไม่อดทนย้ายมีความคำว่าไม่อดทนหรือว่า งานไม่ดีถ้าเขาทนก็งานไม่ดีบีบเขาทำให้เขาเกิดความเสียหายเสียเปรียบ ไม่ทนเขาก็ต้องเปลี่ยนต้องย้ายทีนี้เรามาดูเส้นวาสนาคือเส้นการงานการเปลี่ยนมันจะมาแทนเส้นคุ้มกันหรือว่าเส้นช่วยแต่เมื่อวาสนาเป็นอย่างเงี้ย เขาย้ายไปย้ายงานย้ายชีวิตไปที่อื่นเขาก็หวังว่าเขาจะได้ดิบได้ดีไปเจริญรุ่งเรืองแต่เมื่อเส้นวาสนามันมาอยู่ใต้เส้นสมองแบบนี้มันคือวาสนาหมดตัวนั่นเองการที่จะย้ายไปสมมุติว่าอยู่ที่เดิมมีบ้านมีช่องมีที่มีทางเขาก็ขายบ้านไปหรือย้ายบ้านไปขายสมบัติไปเพื่อจะไปตั้งหลักตั้งฐานที่ใหม่แต่ไปแล้วกลับร้ายกว่าเดิมหมดตัวกลับมาเนาะตัวนี้นี่คือเส้นวาสนาโยกย้ายแล้วหมดตัวแต่ถ้าคนที่มีเส้นวาสนา แบบนี้ก็ต้องเตือนสติเนาะอย่าคิดการใหญ่อย่าทำอะไรหุนหันพลันแล่นอย่าเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดไม่ว่าคนที่มาชวนเราหรือสิ่งที่เราจะไปมันจะดีแค่ไหนดีมันก็จะดีแต่ต้นแรกๆเท่านั้นยังไงมันก็สรุปด้วยการว่าตัดสินใจผิดพลาดนั่นเองนะเพราะด้วยลายมือก็จะบอกให้เราได้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า แต่เมื่อเรารู้แล้ว เราจะเลือกทางเดินของเราอย่างน้อยก็ได้สติเนาะแล้วก็ทำให้เราเข้าใจในชีวิตได้ถึงแม้ว่าเราจะไม่เชื่อแต่อย่างน้อยก็ทำให้คนคนนั้น มีความรู้ให้เขาได้มีสติ เมื่อเขาหมดตัวไปแล้วเขาก็จะคิดได้ว่าเออเนาะมีหมอเคยทักไว้หรือมีคนคอยเตือนไว้ก็จะทำให้เขามีกำลังใจเหมือนกันแต่ต่างอีกกับเส้นนี้นะคะเส้นนี้เมื่อเขาโยกย้ายไปถ้าเขามีเส้นนี้แต่เขามีเส้นแบบนี้ขึ้นมาอยู่เส้นใจเขาเรียกวาสนาเย็นใจตรงนี้ว่าคำว่าวาสนาเย็นใจนี้จะทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงพอเกิดการเปลี่ยนแปลงเขาโยกย้ายไปที่ใหม่เขาก็จะเจริญรุ่งเรืองแบบนี้ถ้าเราเห็นเส้นแบบนี้เราสนับสนุนเขาเลยว่าอย่าอยู่ถิ่นเดิมอย่าอยู่ที่เดิมยิ่งเปลี่ยนยิ่งรวยนะคนนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถบอกคนที่เขามีเส้นวาสนาแบบนี้เขาได้นะคะนี่คือการดูลายมือของคนที่เส้นลายมือขาด ส่วนเส้นลายมือขาดตัวนี้มันจะเป็นแทนเส้นอุปถัมภ์ก็จะทำให้โชคดีอย่างหนึ่งว่าเขาเปลี่ยนแปลงแล้วตัวนี้ เหมือนจะได้กลับมาที่เดิมเนาะกลับมาบ้านเกิดของเรา ย้ายไปแล้วแก่กลับมาลักษณะอย่างเงี้ย หรือว่าเส้นชีวิตของเขาไม่ได้ย้ายเขาป่วยเขาเก็บ เขามีเหตุอะไรเสียหายแต่มีญาติเข้ามาช่วยเนาะตัวเนี้ยคือโชคดีเพราะมัน เราก็ไปดูช่วงของชีวิตถ้าเราเรียนแล้วเราก็จะได้รู้ช่วงชีวิตว่าช่วงไหนระวังแต่รวมๆก็มันก็ชีวิตมันมักจะผกผันอยู่เรื่อยแหละตัวเนี้ย แล้วก็เส้นตัวนี้ก็คือเส้นชีวิตที่เหมือนกับคนตามใจตัวเองใจร้อนทำอะไรไม่คิดอะนะแล้วก็พอมีเส้นตัวนี้ยังดีนะคะที่มันมีถ้าที่วาดภาพนี้ถ้ามันมีค้ำอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆเขาพอเขาเปลี่ยนแปลงเขาโยกย้ายเขาก็ยังได้งานแต่ดีไม่ดีเราก็ไม่รู้ยังได้งานใหม่แต่ถ้ามันมีเส้นขาดที่ไม่มีต่ออยู่ตรงนี้ ช่วงนี้ถ้าเป็นเจ็บป่วยเขาก็จะรักษาหายนะตรงนี้หรือว่าย้ายคู่เลิกคู่เปลี่ยนคู่ย้ายงานย้ายบ้านได้หมดเลยตัวนี้หรือเก็บป่วยได้หมด แล้วถ้าเกิดว่ามีเส้นไม่มีเส้น